สวัสดีครับ นะครับมื้อนี้เดี๋ยวพามาฟังระบบเสียงครับ ระบบเสียงช้างออดิโอเต็มระบบ ตอนนี้ขึ้นตู้แล้วครับเดี๋ยวรอเช็ค รอต่อสายต่อ ลิงก์ใส่กัน บ่แม่นลิงก์ใส่กันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต่อสายสัญญาณ เข้า power ครับ นี่ครับ14ใบครับ เสียงกลางข้างละ14คืนนี้ครับปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ28มิถุนา เดี๋ยวช่วง check sound ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะเดี๋ยวตอนนี้ ให้อาจารย์เพิ่น เช็คสายก่อนครับ
ได้แล้วมันแล้วยัง
เดี๋ยวพาเบิ่งการทำงานครับ
อันนั้นได้แล้ว
ตามติดอาจารย์ช้างครับ
เดี๋ยว วันนี้เขาเฮ็ดมันต้องยิงกันยังไง
ลิงคอด
เออพอมันก็เสียบต่อกันที่เราเนี่ย
ลิงบ่ได้แล้ว พ่อก็ต้องลอง
ถ้าท่านก็เอาสายเงี้ยมาลิงมันก่อน สายเงี้ยมันมึงใดเนี่ยคือใส่ ก็เอามาลิงเฮ็ดแต่คอดเนี่ยบ่ต้องพันมิกเม็ด นึกออกบ่เนี่ย เฮ็ดคอดก่อนก็เอามาลิง
กำลังเซ็ตคาครับ ตอนนี้ หลังเวทีสาวน้อยครับมื้อนี้อากาศดี
เนี่ย
มันอ่านภาษา
เถือของไงใช่ไหม
มันได้เต็มงานเลย มาแล้วพุ่นอ่ะ มา ที่เราไม่อยาก อีกไปอัปเดตอย่างนี้ ภาพบอกเกย
เดี๋ยวพาเบิ่งครับ ตอนนี้กำลังเริ่มซูซี่แล้วครับเดี๋ยว เริ่มซูซี่ แล้วก็ ตึมต่ำแน่นอนครับผม นี่ครับ ลานกว้างขวางครับมื้อนี้ ทีมระบบไฟกำลังติดตั้งครับ ตู้ซีแล้วพี่น้อง จานมอดเริ่มตู้ซีแล้วครับ เดี๋ยว